สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา และท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุก ที่แท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในค่ำนี้ เป็นพระสงฆ์จากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร และวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารทั้งนี้แต่ละวันจะมีพระพิธีธรรมจากพระอารามหลวงต่างๆ ในเขตกรุงเทพมหานครรวมสิบวัด ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปในการพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้า เป็นพระสงฆ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และวัดราชสิทธาราม ราชวรวิหารรวมแปดรูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ประจำทั้งกลางวันกลางคืน รับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปรับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูป และประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวัน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศ สำหรับพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประดิษฐานเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดล ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวาง มีชุมสายฉัตรห้าชั้น บังแทรกฉัตรเจ็ดชั้น ต้นไม้ทองเงิน นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงได้รับการถวายพระเกียรติยศพิเศษสูงสุด เทียบเท่าพระมหากษัตริย์ พร้อมกันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร โปรดให้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาที่หน้าพระโกศด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดชูจิตธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดชูจิตธรรมาราม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ จวนอุฏฐายีมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขณะทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย ทรงเปิดโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาแห่งแรก ณ บริเวณหลังวัดมกุฏกษัตริยาราม ชื่อโรงเรียนวชิระมกุฏ ในปีเดียวกันครอบครัวชูจิตตารมได้ถวายที่ดินจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไร่ และมีผู้บริจาคซื้อถวายเพิ่มเติมเป็น เจ็ดร้อยสามสิบหก ไร่ ให้ตั้งเป็นที่ตั้งสถานศึกษาของคณะสงฆ์เพื่อขยายการศึกษาออกไปสู่ชนบท แต่ทรงสิ้นพระชนม์ก่อนในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต่อมา สองพันห้าร้อยสิบหก สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ประจวบกันตาจาโร วัดมกุฏกษัตริยาราม พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ ร่วมกันก่อตั้งสถาบันสงฆ์แห่งนี้ขึ้น ใช้ชื่อว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยสาขาวังน้อย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระนามาภิไธย ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารว่า มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ขอตั้งเป็นชื่อเป็นวัดชื่อ วัดชูจิตธรรมาราม เพื่อเป็นเกียรติแก่วงศกุลชูจิตตารม ผู้ถวายที่ดินก่อตั้งครั้งแรก ปัจจุบันมีพระเทพวชิรกิติ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา สามสิบสาม รูป สามเณร หนึ่งร้อยสามสิบหก รูป วัดชูจิตธรรมารามจึงเป็นทั้งพระอารามและสถานศึกษาของพระสงฆ์ สามเณรจากทั่วประเทศ จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย รวมทั้งมีสถานพยาบาล มูลนิธิสิรินธร เพื่อตรวจรักษาพระภิกษุ และสามเณรอาพาธ รวมทั้งตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงปัจจุบันมีพยาบาลประจำ สี่ คน อยู่เวรปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีนายแพทย์ทำการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาโรคตา และตรวจรักษาฟันสัปดาห์ละหนึ่งวัน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบำเพ็ญพระกุศล ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม พระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาหน้าพระโกศพระบรมศพ สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสสี่รูปและวัดจักรวรรดิราชาวาสสี่รูป เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและพวงมาลาส่วนพระองค์ถวายราชสักการะพระบรมศพ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายยังชุมนุมสงฆ์ณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายยังชุมนุมสงฆ์ณวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในการนี้เสด็จขึ้นพระวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระพุทธรูปปางประสูติแล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระปางป่าเลไล จากนั้นเสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศตะวันออกทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาวชิระมารวิชัยและพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออกแล้วเสด็จเข้าห้องด้านหน้าพระวิหารหลวงทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุณองค์พระปฐมเจดีย์ทรงโปรยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนา ทรงพระสุหร่ายทรงเจิมระฆังสามใบ จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราช ราชวรมหาวิหารสันนิษฐานว่าเมื่อแรกเริ่มก่อนจะเป็นพระอารามมีการก่อสร้างเป็นพระสถูปมีลักษณะรูปทรงแบบบาทคว่ำเช่นเดียวกับประเทศอินเดียเพื่อเป็นปูชนียสถานในการประกาศพุทธศาสนาครั้งแรกในดินแดนสุวรรณภูมิราวพุทธศตวรรษที่สาม ภายหลังมีการปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมให้มียอดเป็นพระปางและออกนามว่าพระธมเจดีย์ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ลักษณะเป็นทรงระฆังระฆังคว่ำครอบพระเจดีย์องค์เดิมพร้อมกับสร้างวิหารโคดและระเบียงโดยรอบแล้วพระราชทานนามใหม่ว่าพระปฐมเจดีย์แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จก็สวรรคต จากนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์สร้างหอระฆังและประดับกระเบื้องจนแล้วเสร็จปัจจุบันมีพระธรรมวชิระเจติยาจารย์เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่สิบสองรูปและสามเณรสิบหกรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธบาทสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกรุงศรีอยุธยาแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองเขตได้แก่เขตพุทธาวาสเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทและปูชนียสถานอื่นๆที่อยู่บนไหล่เขาตลอดลงมาถึงเชิงเขาอาทิพระอุโบสถวิหารป่าเลไล ส่วนเขตสังฆาวาสเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์สามเณรและมีศาลาการประเรียนตั้งอยู่บริเวณติดกับเขตพุทธาวาสปัจจุบันมีพระธรรมปิฎกเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์สามสิบสามรูปสามเณรสี่รูปจากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระมกุฏพันธนะเจดีย์พระปฐมบรมพระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างและยกยอดพระมณฑปตกแต่งพระมณฑปใหญ่และพระมณฑปน้อยให้งดงามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระมณฑปรอยพระพุทธบาททรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งถวายสักการะรอยพระพุทธบาทเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประทับบนแผ่นหินเหนือเขาสุวรรณบรรพต ด้วยเป็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะหนึ่งร้อยแปดประการที่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนเครื่องยอดใหม่และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยศไปทรงยกพระจุลมงกุฎสวมยอดพระมณฑปและสมโภชพระพุทธบาทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกพระจุลมงกุฎและสมโภชพระพุทธบาทอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกรวม สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม คนในภาคเช้า ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้ถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาพละศึกษาแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมน้อมนำพระบรมราโชบายเป็นแนวทางการดำเนินงานมุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีทัศนคติที่ถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีอาชีพมีงานทำเป็นพลเมืองดีและมีวินัยส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรมควบคู่กับการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลางแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน และในภาคบ่ายมีผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์และปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด คนทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้ถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสภามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้ถวายปริญญาศิลปกรรมมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการออกแบบสร้างสรรค์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลการแพทย์แผนจีนเหลียวหนิงสาธารณรัฐประชาชนจีนในการผลิตบัณฑิตด้านการแพทย์แผนจีนและการจัดตั้งสถานพยาบาลให้บริการด้านการรักษาแก่ประชาชนปัจจุบันผลิตบัณฑิตแพทย์แผนจีนแล้วกว่า สี่ร้อย คน สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมุ่งพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออกสู่สากลผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์หรือ ที แซป หลักสูตรจิตปัญญาศึกษามินิ จี ที โอ ณ เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการซึ่งสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ จี ที โอ ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาเยาวชนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศให้มีความรู้ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย พร้อมส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้ วิถีแห่งการรู้จักตนเอง เข้าใจผู้อื่นและมีจิตอาสาเพื่อสังคม ผ่านกระบวนการจิตปัญญาศึกษา ฝึกทักษะชีวิตอย่างสร้างสรรค์ และน้อมนำหลักคุณธรรมจริยธรรม ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ประชาชนเดินทางไปถวายสักการะ พร้อมลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันแรก วันนี้เป็นวันแรกที่สำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพร้อมลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระบรมมหาราชวังโดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังมีราชสกุลคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามแสดงความอาลัยอาทิราชสกุลบูรฉัตรเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยและเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทย และที่ศาลาสหไทยสมาคมมีประชาชนจำนวนมากเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามแสดงความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนมาตลอดพระชนชีพ ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพร้อมลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาทุกวันจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้สำนักพระราชวังได้จัดจุดบริการน้ำดื่มบริการรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุและจุดบริการหน่วยแพทย์จากกรมการแพทย์ทั้งยังมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทานอำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำแก่ประชาชน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะดิฉันวชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ